มาที่วันแรกเลยนะครับก็คือทำนายผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ทำนายตั้งแต่วันที่5มิถุนายน จนถึง วันที่12มิถุนายนปีพ.ศ. 2565มาดูซิว่า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะได้ ไพ่อะไรบ้างนะครับ มาที่ใบแรก ได้ไพ่ใบแรก2เหรียญ4ไม้เท้า ได้ไพ่ราชินี ได้ไพ่แห่งพลัง ได้ไพ่5ดาบ มาที่เรื่องการงานก่อน การงานตอนนี้สำหรับคนที่มีการงานมั่นคงดี การงานมั่นคงดี มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือเป็น ที่ดี ส่วนผู้ที่ทำงานเป็นของตนเองก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ส่วนการเงิน มีข้อเสียก็คือมี เข้ามาแล้วก็ออกไป มีการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาในช่วงนี้ อาทิตย์นี้ มีเข้ามาแล้วก็ออกไปช่วงนี้การเงินตึงมือมากๆมีพลังมีความคิดความสามารถความรู้ความสามารถ สูงเอาตัวรอดได้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างอยู่บ้างในช่วงนี้ ส่วนเรื่องความรักคนโสด ได้คนอายุมากจะช่วยส่งเสริม ส่วนผู้ที่ได้อายุอ่อนกว่าค่อนข้างจะเปลืองรายจ่ายมากๆเลย ส่วนเรื่อง เคราะห์โรคภัยไข้เจ็บให้ระวังเรื่องเคราะห์ทางเรื่องความขัดแย้ง นั่นเองความไม่เข้าใจปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ระมัดระวังด้วย โชคลาภ ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้ามามากนะ โอเค สุขภาพอาหารการกินให้ระวังเรื่องอาหารการกินด้วยช่วงนี้ ระวังโรคอ้วนถ้ากินมากไปลองโรคอ้วนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องให้ระมัดระวัง มากๆเลยช่วงนี้ ส่วนเลขเด่น อันนี้ไม่ใช่เลขของรัฐบาลนะครับ ก็ มีเลข2เลข4เลข3เลข8แล้วก็เลข5ส่วนอันนี้เป็นเลขเด่น ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เอาไปเสี่ยง อย่างอื่นได้นะครับแต่รัฐบาลยังไม่ถึงนะครับ อย่าเอาไปเสี่ยงรัฐบาลในช่วงนี้นะครับเพราะว่า วันใกล้ๆแล้วค่อยมาเปิดไพ่ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ทำนายตั้งแต่วันที่5มิถุนายน จนถึงวันที่12มิถุนายนนะครับปีพ.ศ. 2565ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ